สวัสดีครับครูออสนะครับ วันนี้ครูออสมีวิธีการประหยัดไฟมาแนะนำนักเรียนนะครับ ผมสามารถนำไปใช้ที่บ้านได้ด้วยนะครับ และก็ที่โรงเรียนได้ด้วยนะครับ หนึ่งวิธีการแรกนะครับผมวิธีการแรก ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังเราไม่ได้ใช้งานแล้วหรือเลิกใช้งานแล้วนะครับผม สองในกรณีที่เราออกไปข้างนอกเกินหนึ่งชั่วโมงนะครับลูกหรือหนึ่งชั่วโมงนะครับให้ตรวจสอบปลั๊กไฟหรือสวิตช์ไฟดึงปลั๊กออกให้เรียบร้อยนะครับเพื่อจะได้ประหยัดไฟ วิธีการที่สามนะครับผมการเลือกใช้หลอดไฟนะครับการเลือกใช้หลอดไฟก็ช่วยประหยัดพลังงานไฟได้ด้วยนะครับเราจะเลือกใช้หลอดไฟที่ประหยัดไฟนะครับแล้วก็หรือเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะลูก สี่ วิธีการ เลือกใช้เครื่องปรับอากาศนะครับผมวิธีการใช้เครื่องปรับอากาศก็คือในกรณีที่มันร้อนจัดๆนะครับผมให้เปิดพัดลมควบคู่กับเครื่องปรับอากาศนะครับแทนการใช้เครื่องปรับอากาศอย่างเดียวนะครับลูกถ้าใช้เครื่องปรับอากาศอย่างเดียวมันจะกินไฟมากกว่านะครับและวิธีการสุดท้ายนะครับผมเป็นวิธีการ ใช้เตารีดนะครับเป็นวิธีการที่ห้าก็คือให้ใช้เตารีดในกรณีที่ต้องการรีดผ้า ในกรณีเยอะๆนะครับผมเราจะไม่รีดผ้าในในกรณีที่มีเสื้อผ้าน้อยนะครับ เพราะว่า ถ้าเรารีดเสื้อผ้าน้อยๆครับผมเราต้องรีดผ้าบ่อยๆนะครับซึ่งจะทำให้กินไฟ นะครับลูกแต่ถ้าเรารีดทีเดียวเยอะๆเลยนะครับมันจะทำให้ประหยัดไฟมากกว่า สำหรับวันนี้นะครับผมคุณครูมีวิธีการประหยัดไฟประมาณนี้นะครับผม